คราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โอสีน้องมาขายโต พ่อแม่อยู่นา ให้พี่มาตามหาจนโท มาพบสภาพทุนหัว ขายตัวมัวชายในบาร์ โอ้เป็นเพียงนี้เจียวหรือแฟนเรา สีไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึง คาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์ บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ใช่ที่เจ้าตามมา หรือแมงดาชุดมากันแน่ ที่หลอกทุนหัว มาขายตัวที่ในห้องแอร์ หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนานามน อย่าลงไฟแดง ส่งสีแสงเท่าหน้าเหี่ยวย่น จะพาไปรดน้ำมนต์ ล้างข้าวเป็นดาวบ้านนา